คนส่วนใหญ่ที่ไม่มีเป้าหมายในชีวิต มันจะตายจากข้างในค่ะมันไม่รู้ว่ามันจะอยากลืมตาไปเพื่ออะไร มันจะทำอะไรไปเพื่ออะไร แล้วมันจะกัดกินภายในของเรา ทำไมต้องตั้งเป้า ก็แค่ทำทุกวันให้มันดีที่สุด ถามตัวเองจริง ๆ ว่าทำแบบนั้นจริง ๆ หรือเปล่า ถ้าวันนี้เราไม่มีเป้าอะไรเลย เราจะไปเดินตามทางที่คนอื่นเขาปูให้กับเรา เขาบอกว่าเราต้องเป็นอย่างเงี้ย เรียนจบก็ต้องหางาน มีรถ แต่งงาน มีลูก เราไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคนแบบไหนที่ใช่ในแบบที่เราต้องการ เพราะเราไม่เคยตั้งเป้าอะไรไว้เลย Goal Mastery Mapping ศาสตร์แห่งการค้นพบเป้าหมายที่มีความหมายต่อชีวิต Sync Your Purpose and Passion เราจะมีกระบวนการที่ชื่อว่า Passion Test เป็นกระบวนการที่ทำให้เราหาว่าอะไรคือสิ่งมีค่าในชีวิตของเราจริงๆ เรากำลังจะทำอะไรเพื่ออะไร อะไรที่ไม่ใช่จะถูกปัดออก มันจึงทำให้เป้าของเราที่กำหนดขึ้นมา ปรากฏในชีวิตของเราเร็วขึ้น เพราะเราไม่เสียเวลากับสิ่งที่ไม่ใช่อีกต่อไป คุณได้เรียนรู้กระบวนการการตั้งเป้าอย่างถูกต้อง และเป็นเป้าของคุณไม่ใช่เป้าหมายของชีวิตใคร ฉะนั้นเด็กวัยรุ่นควรเรียน เด็กมหาลัยก่อนจะจบไปทำงาน ยิ่งควรเรียน หากวันนี้คุณอายุ 30 40 มีหลายท่านที่มาเรียนหลังเกษียณพอเขารู้สึกว่าตอนทำงานก็ไม่ได้อยากทำหรอก แต่พอเกษียณปุ๊บเคว้งคว้างเลย ไม่มีเป้าหมายหันซ้ายหันขวาไม่รู้จะไปทางไหน เขาก็มาหาเป้าหมายในชีวิตของเขาในช่วงบั้นปลาย ฉะนั้นถามว่าคลาสนี้เหมาะกับใคร เหมาะกับทุกคนที่คิดว่าตัวเอง อยากมีพลังของชีวิตนะคะโค้ชนุ้ยจรัญญาอิ่มธนาสารนะคะ พี่นุ้ยนี่เป็นอดีต top sales ของบริษัทข้ามชาติแห่งหนึ่งที่เงินเดือนนี่หลักครึ่งล้านนะคะ แต่วันที่เขาเกษียณออกมา ซึ่งเขาได้เอาความรู้ในด้านการบริหารด้านการขายมารวมกับโค้ช ICF ระดับสูง รวบรวมชั่วโมงบินของเขาที่ไปสอนผู้บริหารตามองค์กรต่างๆ โดยเป็น Executive Coach โค้ชให้กับผู้บริหารได้เรียนรู้การตั้งคำถามโค้ชผู้คนให้ได้ผลลัพธ์แบบที่ต้องการ คนนี้นะคะบอกเลยว่าชัดเจนแม่นยำและสามารถทำให้องค์กรโดยเฉพาะผู้นำเติบโตได้อย่างแน่นอนค่ะ Goal Setting for Team Alignment เทคนิคการตั้งเป้าเพื่อความสำเร็จร่วมในทีม Sync your purpose and passion.